เอาพี่เขาลงหน่อย
มามาชิมกันเลย
เราไปด้วยครับ
มาพวกเราครับ
เชิญครับ
โอเคนะคะ ไม่เหรอคะ
อันนี้ใส่น้ำมันอะไรครับผม
อันนี้เราจะทำอาหาร
ชิมชิมไปบอกท่านคะท่านคะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีสวัสดี
ได้ได้มาท่านมาไหว้ท่านยังละ
ใส่น้ำมันเข้าไปรสชาติมันจะอร่อยอยู่ที่รสมือถ้าไม่นั่นยังไงก็เอาที่โครงไก่ต้มฟักมาใส่
เสร็จแล้วเราก็นำกระเทียมนะคะลงไปเจียว นี่เห็นไหมคะได้กลิ่นแล้ว
ยังเลยค่ะ
โอ้โห
พอแล้วพี่
พี่คะ
ใส่กระเทียมไปเยอะขนาดนั้นเลยคะเนี่ย
เขาบอกกระเทียมเนี่ยเป็น antioxidant
แปลว่า
ทางอะไรฮะ
สารต้านอนุมูลอิสระ
อะไรคืออนุมูลอิสระ
ค่ะ
อนุมูลอิสระคือไม่ใช่อนุมูลที่เป็นกลุ่มก้อน
จะแตกตัวกันไปร้านนี้เหรอ
อนุมูลฟรี
เสร็จแล้วเราก็ใส่อะไรต่อจ๊ะ
โทรไปถามพี่อู๋ไหม
อ๋อใส่ปลาทูใส่ปลาทู
เฮ้ย
ใช่ใช่เหรอ ใช่ปะ
ที่จริงก็ได้นะคะ
ผมไม่
ใส่ปลาทูใส่สัตว์ไปก่อนได้
เอาอย่างนี้อย่างนี้มาเอาเร็วว่าจะช่วยผักให้อ่าลักษณะว่าในตอนนี้เขาทำมาหางกลางคล่องแคล่วแล้ว
ข้าวทีหลังลูกเอาสัตว์ลงไปก่อน
เยอะไปเยอะไปเอาขึ้นมา
โอ้ยตายแล้ว
ตาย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 เข้าไป
แล้วพวกน้ำตาลพริกอะไรอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวปรุงทีหลังค่ะพอเราเราคลุกแล้วเนี่ยเรา
สรุปว่าให้เขาทำในกองวะให้เขาทำเลย
เอานี้ใส่น้ำปลาด้วยนะน้ำปลาอย่าเยอะนะคะเพราะปลาทูเขาเค็มอยู่แล้ว
นะครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวน้ำพึ่งจะ decorate ตอน
อ่ารอ decorate อ่ะรอ decorate decorate
ให้มาทำในกองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาถามนี้ถามถามนี้ดีกว่านัดได้ข่าวว่าเวลาเรากินอะไรไม่ได้ในกองให้คุณแม่เนี่ย
เอาเอามาให้
เอาอาหารมาให้เลยเหรอ
ก็ไม่ใช่ทุกครั้งหรอกครับ
ไม่ทุกครั้ง
บางครั้งที่แบบอยู่
ทานเผ็ดไม่ได้ครับ
อ๋อที่มีก็เผ็ด
ใช่ครับที่แบบอยู่ใกล้ๆห้างอะไรเงี้ยก็แบบเออฝากให้แม่ไปซื้อ
เอาชิมหน่อยสิคุณชิมสิ
พอแล้ว
เค็มดียังเค็มดียัง
เค็มโอเคเลย
เค็มดีอ่ะเขา decorate เสร็จยังจาน decorate เสร็จยัง
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ พี่คะ decorate อย่างนี้
เป็นรูปอะไรอ่ะ
เอาข้าวไว้ตรงไหนคะ
ผมบอกแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นทำเล่นๆนี่
นี่เค็มดียัง
ตรงนี้
อ๋อ
นี่ของจริงเขาก็ decorate ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือผ่านฝีมือ decorate แล้วเหรอ ก็คือเอาต้นหอมที่เตรียมไว้และนี่มาวางแปะๆเสร็จแล้ว
สวยสวยงามมาก
ต้องคนมีรสนิยมเท่านั้นถึงจะดูรู้
นี่กับข้าวหน้าปากซอยบ้านฉันก็ทำอย่างนี้เลย
ติดมะนาวไหม
อ่ะแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ อันนี้แล้วแต่ชอบ
อร่อยมากไม่
ไม่แต่มันเหมือนข้าวที่กองถ่ายเหมือนกันนะข้าวคลุกปลาทู
อ่าชิมชิม
ชิมชิมชิมอาเชิญครับ
มันจะอร่อยตรง decorate เนี่ยนะผมขอยืมหน่อย
ได้
อร่อยอร่อยคือปกติทำกันในกองถ่ายก็ทำกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณมึงเป็นอย่างยิ่งและขอบคุณ
ไปแล้วเหรอ
พี่นัทผมมีนัดด้วยวันนี้ผมต้อง
มีอะไรฮะไปไหน
ผมต้องรีบไปฮะ
พี่จะรีบทำไมพี่ก็นัดกับหนูเนี่ย
จะไปหัวหิ
เล่นๆหนูไม่เอาจริง
ไปคุณจะไปตอนนี้เหรอกลางรายการอย่างนี้คุณไปเลย
ผมจะไปหัวหินจริงๆ
เพื่อมีนะกับใครยังไง
เป็นถึงขั้นนางเอกนะผมนัดไว้เนี่ย
จริงป่ะ
นางเอกเลย
แล้วนางร้ายเกาะท้ายรถหรือว่าขับรถ เอาไปเถอะอยาก
ใครไปใครอ่ะ
อยากรู้จริง
จอยลิลนีอ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนผมไปก่อนนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หวังว่าครั้งหน้าคุณน้ำพึ่งมา คงจะกินยามาก่อนที่จะมารายการของเรานะครับ
เอาเออรีบตัดเลยรีบตัดเลยรีบไปเลยรีบไปเลยค่ะ
นี่เออถามจริงมาทะเลครับ ใส่ชุดว่ายน้ำบ้างป่ะ
ก็ two piece บ้าง one piece
จริงป่ะเมื่อไหร่ถึงจะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
คือจริงๆแม่กับพี่สาวอยากให้ถ่ายไว้นะ
จริงป่ะ
เชื่อไหมก็ยังทำแต่ว่าวิธีการทำโบราณอยู่ค่ะเช่นแบบว่าใช้พวกเตาฟืนเตาถ่านแล้วเท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบจริงเหรอบ้าพี่มีตังค์เนี่ย
เร็วไปเร็วเร็วเร็วไม่ได้เราไม่ได้เรา
สนับสนุนโดย แลคตาซอยไลฟ์ผสมคอลลาเจน เลซาชาโปรเคิร์ฟทูมารินเจ็ดวันเจ็ดทรงผมไม่เสีย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่หัวหินนะครับเพื่อที่จะไปงาน Honda Summer Festival นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมนัดผู้หญิงไว้คนหนึ่งแต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอกำลังปลูกป่าอยู่นะตอนแรกเธอก็รออยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าคงไปไม่ทันนะครับเพราะผมติดอยู่ในกองคาราวานด้วยนะฮะที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยมีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวตามผมไปครับ
เอาละค่ะนี้นะคะก็เป็นป้ายชื่อที่เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้ค่ะจะได้รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นของเรานะคะก็จะเขียนชื่อไว้ก่อนค่ะ นี่อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยที่จะไปปลูกป่าแล้วนะคะแต่ว่าพี่หนุ่มกรรชัยไม่พร้อมค่ะเพราะว่าก็ยังมาไม่ถึงนะคะยังไงเดี๋ยวจอยล่วงหน้าไปปลูกแทนก่อนดีกว่าค่ะ ลดโลกร้อนค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะต้นราชพฤกษ์ของจอยนะคะก็จะปักป้ายไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวอีกสัก ปีหน้าเราจะมาดูนะคะว่าแต่ละปีนี่มันจะโตขึ้นแค่ไหนค่ะ มานี่มานี่ โอ้โหพี่หนุ่มมาช้ามากๆเลยนะจนเขาปลูกป่ากับโครงการ Honda Summer Fest Rally เสร็จกันหมดแล้ว
โถ่เอ้ยช้าที่ไหนเล่านี่พี่ขับนี่มาเลยแรลลี่ฮอนด้าเนี่ยมาเป็นคาราวานเลยไม่เห็นเหรอ
จริงเหรอแล้วไหนอะได้ฐานอะไรบ้างอะ
อะไรนะ
<laughs> ก็แรลลี่อะเขาก็ต้องมีเก็บคะแนนที่ฐานไง
ต้องมีรับด้วยเหรอ
ก็ต้องมีสิเขาเล่นแรลลี่อะ
พี่มันโง่จริงเลย
เอาอย่างนี้
มาเลย
เอาอย่างนี้ผิดไปแล้วไม่เป็นไรเลี้ยงข้าวแก้ตัวละกัน
แก้ตัวเดี๋ยวคืนนี้มีงานด้วย
ฮะ
คืนนี้มีงานด้วย
แต่ไปกินข้าวก่อนนะ
I've been all around the world, I've been a new sensation, but it doesn't really matter in this generation. The sophomore slump is an uphill battle, and someone said
นี่ธรรมดาชอบมา ทานร้านนี้เหรอฮะ
ชอบค่ะถ้าเกิดว่ามาหัวหินส่วนใหญ่เวลาทางผ่านก็จะแวะมาทานร้านนี้ก่อน
อืมนี่คือร้านปลาทู
ใช่แล้ว
มากับใครส่วนใหญ่มากับใคร
ส่วนใหญ่มากับครอบครัว
โอ้โหมีอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
ต้มยำ
ต้มยำปลาทูนี่
ปลาทูแดดเดียว
ปลาทูแดดเดียว
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
อ่า
โอเคไหมคะ
ธรรมดาชอบมาเที่ยวทะเล
ค่ะชอบทะเลอ่ะชอบคลื่นชอบทรายชอบทรายชอบเดินบนทรายอ่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงที่ชอบทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ชอบผู้ชายโรแมนติก
เป็นคนไม่โรแมนติกอ่ะแล้วก็ไม่
ก็น่าจะชอบผู้ชายโรแมนติก
ไม่ชอบมากเท่าไหร่นะ
จริงอ่ะ
มันทีมันก็น่ารำคาญ
ชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ
ไม่ใช่แบบพี่หนุ่ม
เทปไหนเทปนั้นเลยฮะ
เอาเหรอ
แต่หลังกล้องเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะพี่หนุ่มหนูขอโทษนะคะแล้วหนูขอโทษนะคะทุกครั้ง
จอยไม่ทำแน่นอนไม่ขอโทษแน่นอน
ไม่ขอโทษด้วยเพราะจอยพูดคือความจริง
ใช่
เออใช่ดิเออนี่เออถามจริงมาทะเลเนี่ย ใส่ชุดว่ายน้ำบ้างป่ะ
ใส่ชุดเหรอคะก็ two piece บ้าง one piece
จริงป่ะแล้วไม่เขินเหรอ
เขิน
เขินแต่ก็ต้องใส่อยู่ดีแล้วทำไม
เล่นน้ำสา
ทำไมเมื่อไหร่ถึงจะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
คงไม่ถ่ายถ่ายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ขนาดใส่เล่นเองบางทียังแบบพี่หนุ่มนึกออกมาเหมือนเด็กไทยที่แบบว่ามาผ้าเช็ดตัวกับพี่สาวอ่ะ
อ่า
บังก่อนแล้วก็ค่อยลงแล้วค่อยเล่นอ่ะ
จริงป่ะ
จริงๆแล้วจะไปถ่ายได้ยังไงอ่ะ
คือมันเขินขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่หนุ่มเชื่อป่ะขนาดจอยใส่ชุดว่ายน้ำเองจอยไม่เคยถ่ายเลยคือจริงๆแม่กับพี่สาวอยากให้ถ่ายไว้นะเชื่อไหม
วันหลังก็ชวนแม่ไปถ่ายด้วยเลยชุดว่ายน้ำแม่ลูกลงสู่ปกแม่ลูก
เวอร์เลยพี่หนุ่ม
อะไร อ่ารีบๆกินรีบๆกินรีบๆทานเลยครับ เพราะนี้เดี๋ยวได้เวลานี่งานก็จะเริ่มอยู่แล้ว
ทานเสร็จแล้วแวะซื้อขนมก่อนได้
จะดูใส่กงเกงมาเดี๋ยวต้องงงลงงน้ำหรือขนมที่ไหนอีกอะ
ขนมทางผ่านก่อนขึ้นเขาตะเกียบเองค่ะ มาเร็ว
ไหนเนี่ยเหรอแม่เก็บ
นี่ถึงแล้วค่ะร้านแม่เก็บจริงพี่หนุ่มรู้ป่ะคะว่าร้านเนี้ยเปิดมา ห้าสิบหกสิบ แล้วอะคุณยายแม่เก็บอะค่ะอายุแปดสิบสี่แล้วนะ
ยังทำได้อยู่เหรอ
เขาก็ยังแบบว่าให้ลูกๆหลานๆทำ
อ๋อคือแบบว่าถ่ายทอดฝีมือ
ใช่แล้วแล้วเขาก็ยังทำแบบว่าวิธีการทำโบราณอยู่ค่ะเช่นแบบว่าใช้พวกเตาฟืนเตาถ่านน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลโตนดแล้วมะพร้าวเนี่ยก็คั้นเองนี่เลยมันหาทานยากค่ะ
ไหนไหนฮะไหนก็ไหนหาทานยาก
ก็มีขนมไทยหาทานยากอันนี้เลยค่ะซ่อนลูก
ซ่อนลูก
ลูก
คือแม่อยู่ข้างบนลูกอยู่ข้างใน
ซ่อนลูกไว้ไม่ให้เห็นน่ะ
อ๋อคือลูกอยู่ข้างในไง
อ๋ออันนี้เอาชิมอันนี้ก่อน
มันเหมือนมันเหมือนบัวลอยอัดก็ไม่น่ะ
แม่ขนุนอร่อยมาก นี่
พอแล้วมันเยอะไปแล้ว
ก็เปิดไปทานในงาน
ไอ้นี่แฮก
ปากคน
ตัวตัดฮะ ข้าวกู
พี่หนุ่มจ่ายด้วยนะ
อะไร
หมดนี่เลย
บ้าพี่มีตังค์เนี่ย
เร็วด้วยจ่ายเร็วๆได้ไปงานต่อเท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้สี่ร้อยเลยใส่ถุงมาเลยค่ะเร็วๆ
ไม่เดี๋ยวก่อนถามว่าสามร้อยยี่สิบจริงเหรอ
ไปเร็วๆเร็วๆเลยค่ะพี่เดี๋ยวไปงานไม่ทัน ถึงแล้วค่ะสำหรับงาน Honda Summer Festival นะคะบอกว่าคึกคักคนเยอะมากๆไปดูงานกันเร็วไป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 นี่เร็วไปนี่เร็ว ไม่เป็นไร น่ารัก ดูดีขึ้นเยอะเลยพี่หนุ่ม
จริงอ่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นการแสดงที่ต่อหน้าคนได้เยอะที่สุด ในชีวิตและไม่รู้ว่าจะไม่ได้มีอีกหรือเปล่านะครับผม
วันนี้ก็ประทับใจตั้งแต่แรกครับ ยังได้มาทำโครงการดีๆอย่างเช่นการปลูกป่าด้วยครับคอนเสิร์ตริมทะเลก็สนุกมากครับ
รู้สึกว่า เขาได้ช่วยอะไรหลายอย่างกับสังคมด้วยนอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปช่วยปลูกป่ากันมาด้วยเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็น่าสนับสนุนค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของ Honda นะคะเพราะว่านอกจากจะมีคอนเสิร์ตที่สนุกสนานแล้วเนี่ยก็ยังได้ทำการปลูกป่าเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย
ถูกต้องนะฮะก็คือยังไงก็ตามแต่ปีหน้าผมเชื่อว่าน่าจะมีขึ้นอีกนะสำหรับงาน Honda Summer Festival
ถ้าอย่างนั้นปีหน้าพี่หนุ่มทำมาอีกนะ
เออปีหน้ารู้สึกลอยฟ้าป่ะ
ใช่
ได้
โอเค
เหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว
โอเคป่ะ
โอเค
อีสานอีสานอีสาน
ทำไมอ่ะ
โอ้อย่างเงี้ยผมอยากไปบ้างอะผมจะได้พาภรรยาผมเนี่ยไปสวีทวิทวิวอะ
ลิงไปปุ๊บนะเมียจับลอยทะเลไปเลยอ่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าคลาสสิกมากโอ้โหแล้วผมไปกับที่รักของผมเนี่ยน้องจอยมี
กล้าพูดกล้าพูดแหม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ปิดสโมสรนะคะขอบคุณนะคะเสื้อผ้าพิธีกรค่ะ iDress นะคะ Mighty Heart ค่ะ ซาร์ค่ะอุกาบุก้าค่ะเครื่องประดับนัฐามณีค่ะ
ครับแหมนี่จะว่าไปแล้วนะไปหัวหินกลับมานี่กินข้าวปลาทูยังไม่หายเลยเนี่ย
อยากกินเนี่ยไหมยังเหลือ
คิดถึงคุณน้ำผึ้งก็บอกมา
เดี๋ยวมาอีกครับสัปดาห์หน้าคุณน้ำผึ้ง
ไม่แล้ว
โอ้พักก่อนได้ไหมคุณน้ำผึ้ง
เดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอ
พักพักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งอ่ะงั้นพบกันพุธหน้าค่ะกับราตรีสโมสรเช่นนี้วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้